สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง ยูนิเซ็กนะนะครับยูนิเซ็กก็จะเป็น ฟาร่าสั้นนะครับความยาวประมาณเจ็ดนิ้วนะ วัดจากท้ายทอยลงมานะครับ มัดได้รวบได้เหมาะสำหรับผมที่ ผมบางหรือว่าผม ต้องการจะให้มันมี volume งานดัดม้วนงุ้มเข้าหรืองุ้มออกก็ได้นะ ลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
บ้านอยู่โคราชโชคชัย
บ้านเดียวกันตัดผมให้กัน คนโคราชตัดผมให้คนโคราชนะ ไม่ต้องแปลกนะ
อ่า
ก็ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับแบ่งผม ฮอตชูเกือกมาเลย นะครับ โน้มไปข้างหน้าเลย เราจะให้ความยาวข้างหน้าตกประมาณสักริบฝีปากนะ ก็ตัดเลย มา ประมาณนี้ นี่ก็คือไกด์ไลน์ของเรานะ เสร็จแล้วนะครับเราก็แสกกลาง ผมบางเนี้ยยกไม่กี่ครั้งก็หมดแล้ว ยกไม่กี่ช่อก็หมดแล้วนะ ช่อที่สอง โน้มนะ โน้มไปข้างหน้า โน้มไป ตัด สไลด์ลงมา แบ่งขึ้นมาเลย ช่อต่อไป ยกขึ้นมา เก้าสิบองศานะครับตัด แบ่งช่อต่อไป แบ่งทีละแถวเลยนะ เราตั้งเห็นไกด์ไลน์ไหมเนี่ย ไกด์ไลน์อยู่นี่ตัดเลย ยกขึ้น ตัด ตัดให้มันสั้นก่อน ยกขึ้น แล้วก็ตัด ยกเก้าสิบองศานะตั้งฉาก แล้วก็ตัดเลย หน้าหูหลังหูยกขึ้น ช่อนี้ก็ยกสูงหน่อย ประมาณสักร้อยสามสิบห้านะ เพราะว่าบริเวณ ใบหูนะมันไม่มีเนื้อผมไง ก็ต้องระวังนะ ช่อสุดท้ายโน้มไปข้างหน้าเลย มันนิ่งๆลูกค้าไม่ต้องช่วยนะ หมายถึงว่าเราโน้มผมนะครับไปข้างหน้า แล้วก็ตัดปลายออก แค่นี้ นะ แล้วก็ยกเช็คเลย ยกเช็ค ตัด ปลายมันยาวใช่ไหม แล้วก็อากาศ ประมาณเจ็ดนิ้วเนี่ยประมาณนี้ ตัดเลย บีบลงมาแล้วตัดเลย ผมมันงอ มันบิดแล้วก็ตัดแบบบิดๆนี่แหละง่ายๆ ตัดไปเลย บีบลงมา ดึงมาด้านข้าง ดึงด้านข้างแล้วตัด ดึงมา ปลายผมมันบิดไปทางขวาใช่ไหม แล้วก็ดึงมาทางซ้ายเนี่ย มาตัด เพราะเราคีบตัดปกติอะ มันต้องดึงแน่นใช่ไหมดึงดึงตึง แล้วผมอยากโศกก็ไม่ได้ไปตึงมาก ดึงแค่นี้ก็พอ นะ พอได้ฐานเสร็จแล้วใช่ไหม ก็หวี หวีผมไปข้างหน้าเนี่ย เพื่อมาเช็คตรวจสอบ ตัดไปปลายนิดเดียว ดึงมาดู ส่วนข้างหน้าเนี่ย ตัด ซิกแซก ตัดไป ความยาวซ้ายขวา เมื่อมันได้เท่ากันแล้วใช่ไหม เราจะสไลด์ตรงไหนออกได้บ้าง ก็ช่วงไปปลายอย่างเดียวอ่ะ เพราะข้างบนเขาบางอยู่แล้ว ด้านหลัง ตรงเนี้ยยกขึ้นมาแล้วตัด สไลด์ สไลด์ ยกขึ้นมาสไลด์เลย เพื่อให้ปลายมันบาง slicing ชื่อมัน ชื่อว่า slicing slicing back scissor ไปปลาย ลูกค้าจะไปดัดก็ได้นะครับ
ไม่เอาไม่
ดัดเป็นฟาร่าก็ได้
เอาไม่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 ดัดไม่ไม่ชอบดัด
ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบดัด
แล้วก็ไปดัดไปม้วนเอาไปไดเอา
ส่วนมากก็จะไดถ้าไม่ได้ไปไหนนะแต่ถ้าใส่ชุดผ้าไหมถึงจะม้วนโล
ครับ ครับครับ
ม้วนโลปล่อยอ่ะ
ครับ วันนี้เดี๋ยวให้ช่างเขาไดเป็นวอลลุ่มให้แล้วกันนะ
ค่ะ
ดูความยาว พอดีไหม มัดได้รวบได้ ประมาณนี้นะ ต้นข้าง สไลด์ปลายนิดนึง ซ้ายขวา สไลด์ นิดนึงเพื่อให้ปลายมันพิวนะ ข้างบน ยกขึ้นมาเลย สไลด์ เอาไปเริ่มใหม่ใช่ไหม
อ้าว
ตัดตัดที่ร้านเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ไม่เป็นไรไม่เอาเสีย
ก็ คือไม่โกนหนวดอะไร
สบายแน่นอน
ก็ โกนไอ้กัน อย่างเดียว
คือถ้าทำงานที่ร้าน
ร้านธรรมดา
ร้านใช่ไหม คือถ้า ถ้าบางทำงานที่ร้านแล้ว ก็แค่มาตัดให้ ให้ผมเห็นว่าถ้าว่าบางตัดได้แค่นั้นเอง ไม่ใช่เวลาการ ทำงานที่ร้าน คือถ้าเราไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันแล้วแล้วก็ปล่อย เราก็ไม่รู้ว่าตัดได้หรือยังเราก็ไม่พอรู้
แล้ว แล้ว ถ้าสมมติว่าเราจะดูหน้างานเราจะเราจะ ว่า ถ้าเราจะดู แต่ถ้าเราส่งไป
เราก็
เราก็จะรับงานอัตโนมัติเลย
เราก็พยายามตัดอยู่แล้วเดี๋ยวให้เสร็จทีเดียวทีเดียวเลย
จะได้รู้ความกระจ่างจากอาจารย์ใหญ่
ทีเดียวเลย เราก็จะทดสอบเรียกรับงานตั้งแต่ตัดนะครับว่าถ้าลูกค้ายังเรียกมา เรียกเรียกผมขึ้นแต่ว่าไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวดูบางตัด
ชอบ ตูมตามแก แกตัดผมผู้หญิงสวย ชอบไปตูมตามแกไม่เคย กำเนิดซาลอนอาจารย์ใหญ่ ตัดผมผู้หญิงสวย
ทีนี้เขาก็จะส่งให้เราตัด เรา เราตัด เราเรียน เราเรียน เรียนแค่ตัว ตัว
รู้เลย
อะไรนะ
แล้ว เขาไม่ได้บอกบอกกล้อง
มันมีคนหลายคนที่กำลังนี่อยู่เขาก็จะทำเหมือนกันแหละเพราะพี่ส่งเขาไปหลายคน
เออครับ เออ แชร์ไป
ใช่ ไม่ต้องห่วงครับหลายคนอยู่ ที่ทาง
หนูไปตัดร้านป้าให้ตัดให้เท่ากันให้หนู
บอกกันประชาชนเอา ถ้าของย่าตัดสั้นไม่ได้เพราะว่าผมย่ามันไม่เหมือนของเองของย่ามันมาจากเกิดไง
เสร็จแล้วสวยไหม หนูไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ยังไม่เสร็จเลยถ่ายรูปแล้วบอกสวยไหมต้องรอให้เสร็จก่อนมันสวย
ตอนนั้นนี้ยกปกตินะคะ
ตอนนี้นะครับช่างอูก็ใส่โฟมหรือมูส ไปที่โคนผมนะ เพื่อให้ โคนผมมันตั้งขึ้นนะครับ เพราะลูกค้าเป้าหมายอยากจะ อยากจะ เอาไว้ ยกกระบังออกงานนะ เผื่อมีงานสำคัญงานประชุมสัมมนา งานบวชงานแต่ง หรือว่าแต่งงานใหม่ <laughs> พร้อมหรือเปล่าพร้อมไม่พร้อม
พร้อมบวกไหม
ไม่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 จะเจ็ดสิบอยู่แล้วจะเจ็ดสิบอยู่แล้ว
นึกว่าพร้อมจะแต่งใหม่อีกแล้วแต่งงานไง
แต่งงานแล้ว
นะคะ
แต่งงานใช่ใช่ใช่
แต่งงาน ก็ถ้าต้องการให้ผมมันมีรอนหรือว่าได้วอลลุ่มที่มากขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้ไดวอลลุ่มแบบนี้แหละ หุ้มเข้านะครับหรือว่า ถ้าไดฟาร่าก็ได้นะครับมันจะได้ได้ได้ผมเยอะขึ้น นะ ก็คือ ลูกค้าหรือผู้ใหญ่เนี่ย จะชำนาญอยู่แล้วเรื่องไดฟาร่าจะรู้ว่า ร้านไหนไดได้ เพราะว่าเข้าร้านเนี่ย มาเป็นร้อยๆร้านแล้ว ช่างก็ตายไปหลายคนแล้ว ได้ไปได้มาก็เหมือน คุณหญิงไปแล้วทรงนี้ เหมือนคุณหญิงพจมานนี่แหล้ว <laughs> นะ ยีนิดนึง จะได้แน่นหน่อย
มันผมอ่ะ
เพราะว่า ถ้าไม่ยีมันจะล้มไง มันอยู่ไม่นาน ผมฉีดสเปรย์ได้นะ ฉีดสเปรย์ได้นะนิดนึง
ค่ะค่ะค่ะ
หลับตาไว้
เออจะตั้งเอา เออ
เดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามานะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง นะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทมนะ ถ้าเราอยากให้มันได้เนื้อผมเยอะๆแล้วก็ตีรอนนะ กระจายรอนออกไปเนี่ยให้มันเยอะๆไว้ เยอะๆยีๆก็เรียกว่าสังๆนะ หรือเรียกว่าตีรอน เยอะๆ หลอกกระโหลก ผมตรงให้มันงอ ผมงอก็อยากตรงอีก รูปทรง เห็นรอนไหม
ไม่ด้วยหรอ ไม่ต้อง ใจเลย
พูดกับตัวเองซะหน่อย
นะ
พูดกับตัวเองหน่อย ขอบคุณที่ที่พาตัวเองมาขอบคุณหลาน
ของ ขอบคุณนะมิมที่พาย่ามาซอยผม
ขอบคุณหลาน งวดครั้งโอกาสครั้งหน้าจะพูดให้ถูก
อ่า
ครั้งนี้ก็พูดผิดมาตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว
ใช่
บอก บอกชื่อร้านผิดใช่ไหม
จ้า
บอกไม่รู้จะมายังไงก็ แค่บอกว่า มาตัดผมที่ร้านกำเนิดซาลอน
ใช่
ค้นหาใน Google Map
ลืมนาน ลืมนะ นานแล้วดูไว้ดูไว้ตั้งนานแล้วไงแล้วทีนี้ก็เลยแบบไม่ได้ดูก็รู้
อืม ร้านก็บอกว่าขับออกตั้งแต่บางพลีจนมาถึงวนไปรังสิตกลับไปโอดอนเมืองไปอีกไม่รู้ร้านอยู่ไหน
<laughs>
ก็คือปักหมุดมาแล้วมันจะ จี พี เอส จะนำมาที่นี่มันจะไว
อืม
มันไม่ถึงชั่วโมงหรอกสี่สิบนาทีก็ถึงแล้วถ้าบางพลีนะ
นี่ก็ นี่ก็ปักหมุดมานะเนี่ยปักหมุดมาแต่ว่ามันแบบอ้อมโลก
ปักหมุดอ้อมโลกดีไม่ออกปอยเปตกลับวนมาใหม่
<laughs> ดีไปบางบัวทองก็ออกมานี่
เออ <laughs> เหนื่อยเปิดน้ำมัน เออ เนี่ย วันนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคุณยายนะสวัสดีครับครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ